สวัสดีค่ะ ครูเจี๊ยบพรพิศ ปินะนะคะ นักธุรกิจศิวิไลระดับ Two Star นั่นเองนะคะ ก็เจี๊ยบนะคะก็เป็นคนหนึ่งนะที่เป็นแม่บ้านนะคะ และอยากมองหาช่องทางสร้างรายได้เพิ่มนะคะ เพราะมองว่าการเป็นแม่บ้านเนี่ยสามีนะคะ เป็นคนที่หารายได้เข้าบ้านทางเดียวเนาะเป็นเหมือนหลอดไฟดวงเดียวนะคะ ถ้าหลอดไฟหนึ่งดวงดับไปแล้วเนี่ยนะคะ บ้านเราเนี่ยมันยังมีหลอดไฟดวงอื่น ๆ อยู่ใช่ไหมคะ แต่ในชีวิตจริงคนเราเนี่ยเราถ้าคนที่หารายได้เข้าบ้านอ่ะ คนหารายได้หลักอะค่ะ ไม่อยู่แล้วเนี่ย ครอบครัวจะอยู่ยังไง คนข้างหลังจะอยู่ยังไงใช่ไหมคะ เจี๊ยบก็เลยมองเห็นตรงนี้นะคะ เลยมองหาธุรกิจทำนะคะ แต่ว่าสามีเนี่ยเขาก็ออกปากว่าถ้าไปทำงานประจำนะคะ ที่ต้องตอกบัตรเข้างานวันละ 7-8 ชั่วโมงเนี่ยเขาไม่ให้ทำนะคะ เขาต้องการให้เราเป็นแม่บ้านดูแลลูกและตัวเขานะคะ เพราะฉะนั้นงานที่จะตอบโจทย์เจี๊ยบนั่นก็คืองานที่เป็นงานอิสระนะคะ ซึ่ง เจี๊ยบทำมาหลายอาชีพมากๆเลยนะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมธุรกิจเกี่ยวกับประเภทอาหารเสริมวิตามินสกินแคร์นะคะ ก็จะอยู่ในโหมดของนักขายค่ะ คือเราจะต้องทำยอดวิ่งทำยอดในแต่ละเดือน ให้ได้ตามเป้านะคะ ตามโมเดลธุรกิจของบริษัทนั้นๆเมื่อเราขยันมากเราทำมากเราก็ได้มากนะคะ แต่จุดที่เจี๊ยบมองเห็นนั่นก็คือว่า เป้าหมายที่เจี๊ยบต้องการคือการมีรายได้ แต่จะต้องเป็นรายได้ที่เป็นรายได้แบบ passive นะคะ นั่นหมายความว่าเจี๊ยบสร้างหรือทำไปในสักระยะหนึ่งน่ะ เจี๊ยบต้องหยุดได้ค่ะ แต่งานที่ผ่านมานะคะ ธุรกิจที่ผ่านมาที่ทำมาเนี่ยรายได้ดีค่ะ เจี๊ยบประสบความสำเร็จในแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะคะ ก็มีรายได้ 6 หลัก มีรถยุโรปป้ายแดงขับนะคะ ได้รับการประกาศเกียรติคุณเนาะ ได้ทริปท่องเที่ยวต่างประเทศไปมาหลายประเทศมากๆเลยนะคะ แต่เจี๊ยบมองเห็นว่า ตรงนั้นน่ะมันไม่ได้ตอบโจทย์เจี๊ยบในเรื่องของ passive income หมายความว่าเจี๊ยบจะต้องทำต่อไปเรื่อยๆ จะต้องทำยอดวิ่งทำยอดต่อไปเรื่อยๆนะคะ องค์กรที่เราสร้างไว้นะคะ ก็ไม่ได้เติบโต นะคะ คนที่มีทักษะการขายก็ทำได้ก็อยู่รอดก็มีรายได้ แต่คนที่ไม่ได้มีทักษะเลยเนี่ยเขาก็จะอยู่รอดยากนะคะ เจ๊มองว่ามันเป็นการทำกิจที่ส่งต่อได้ยากนั่นเองนะคะ มันเป็นเขาเรียกว่า skill เฉพาะตัวนะคะ เจี๊ยบก็เลยมองหาธุรกิจ หรืองานอะไรที่มาตอบโจทย์ในเรื่องของเจี๊ยบจะต้องสร้างเสร็จแล้วหยุดทำรายได้จะต้องมาหยุดนั่นคือรายได้แบบ passive นะคะอย่างที่หนึ่งอย่างที่สองคือคนที่เจี๊ยบชวนมาทำธุรกิจด้วยนะคะ connection ที่เจี๊ยบมีไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงคนรู้จักคนรอบข้างนะคะญาติพี่น้องที่เจี๊ยบชวนเขามาร่วมธุรกิจด้วยมาจอยด้วยเนี่ยเขาจะต้องมีรายได้ไปกับเราเขาจะต้องเติบโตไปกับเราด้วยได้รับผลลัพธ์เหมือนที่เราได้ด้วยซึ่งมันมองหาแล้วเนี่ย มันหายากมากนะคะในโลกธุรกิจเนาะก็มาเจอไลฟ์นะคะไลฟ์ของครูเล็กวาสนานุชแทนนั่นเองนะคะต้องขอบคุณครูเล็กนะคะที่เป็นที่ปรึกษาให้ครูเจี๊ยบเปิดโอกาสให้ครูเจี๊ยบได้รู้จักกับธุรกิจศิวิไลนั่นเองนะคะ ซึ่งพอเจี๊ยบนะคะได้เข้ามาสู่ธุรกิจศิวิไลแล้วเนี่ยมาศึกษาโมเดลธุรกิจแผนการจ่ายเป็นยังไงนะคะและ เขาเรียกว่าระบบหลังบ้านเป็นยังไงระบบการ training เป็นยังไงรูปแบบ บริษัทเป็นแบบไหนนะ และหัวใจของการมีรายได้แบบ passive ซึ่งเจี๊ยบค้นพบแล้วว่าหัวใจมันอยู่ที่การซื้อซ้ำค่ะผู้บริโภคจะต้องมีการซื้อซ้ำจริงๆนะคะซึ่งเจี๊ยบมาเห็นโมเดลของศิวิไลแล้วเนี่ยสุดยอดมากๆเลยค่ะเป็นระบบที่ออกแบบมาให้ลูกค้าเนี่ยเกิดการซื้อซ้ำเองอัตโนมัติก็เลยปิ๊งมากกับ โมเดลของศิวิไลนะคะ ก็เข้ามาศึกษาธุรกิจเนี้ยตอนนี้นะคะเจี๊ยบทำมาประมาณ1ปีเต็มนะคะก็ประสบความสำเร็จอยู่ในระดับนักธุรกิจศิวิไลระดับ 2 Star ค่ะก็รับรายได้ 5-6 หลักต่อเดือนแล้วนะคะเพราะว่าที่นี่มีระบบมีโมเดลที่สามารถทำให้ลูกค้าหรือทีมงานหรือคนที่เจี๊ยบชวนเข้ามาสู่ธุรกิจศิวิไลชวนเขามาจอยธุรกิจเนี่ยทุกคน happy นะคะทุกคนก็เป็นทั้งนะคะนักช็อปเป็นผู้บริโภคนะและเป็นนักขยายได้ด้วยและสามารถลงทุนเป็นนักลงทุนได้ด้วยนะคะใช้เงินทำงานได้ด้วยอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงนะคะ อยากเชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะทุกคนชาวไทยและต่างประเทศด้วยนะคะเข้ามาศึกษาโมเดลธุรกิจของศิวิไลดูนะคะว่ามันตอบโจทย์ยังไงนะคะ ตัวเจี๊ยบเองเนี่ย confirm เลยนะคะว่าตอบโจทย์มากๆเลยเหมาะมากๆนะคะกับทุกงานทุกสาขาอาชีพเลยคนที่นะคะมีเป้าหมายอยากมีรายได้ passive income อยากประสบความสำเร็จมีอิสรภาพในการใช้ชีวิตมีทั้งเงินมีทั้งเวลานะคะและมีเวลาดูแลสุขภาพดูแลครอบครัวด้วยเจี๊ยบมองว่าโมเดลศิวิไลนี่แหละค่ะตอบโจทย์มากๆเลยใครที่ไม่เคยรู้เรื่องออนไลน์มาก่อนเลยก็สามารถทำได้ confirm ค่ะ